มันมันอึ้งเลยนะคะ มันอึ้งแล้วมันมันจุกอยู่ในอกว่า ตลอดระยะเวลาห้าปีที่ที่เราสู้กับลูกมาเนี่ย มันเหมือนเราพูดอะไรไม่ออก ก็คาดหวังไว้นะคะ เพราะว่า คนเป็นแม่ค่ะ และเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว และเราต่อสู้กับน้องจูนมาสองคนตลอดระยะเวลาห้าปี เราได้เข้าไป สู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย เรา เราได้ฟังเอกสารหลักฐานหรืออะไรก็แล้วแต่คือ ของทางเรามันมันดีมากค่ะดีดีแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ ที่ดีจนแม่รู้สึกว่าอุ่นใจได้อะค่ะ
อุ่นใจได้คิดว่าผลของ คดี
ค่ะแม่
มันน่าจะทำให้เราพอใจสมเหตุสมผลกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกสาว
ใช่ค่ะ
คิดมาแบบนั้นตลอด
ใช่ค่ะ
แต่พอออกมาหนึ่งปีหกเดือนเพราะว่าจำเลยไม่เคยกระทำความผิดให้รอลงอาญาสองปีปรับเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ความรู้สึกคนเป็นแม่เป็นยังไง
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะดีจะดีหมดทุกอย่าง แล้วมันดีจากที่เราเห็นด้วยว่ามันสมควรจะดีที่สุดแต่พอมันออกมาแบบนี้เราก็อึ้งและพูดไม่ออก แต่แม่จะเน้นย้ำตลอดเลยเวลานะคะว่าแม่ไม่ก้าวล่วงละเมิดอำนาจศาล ไม่ว่าศาลจะตัดสินยังไงแม่เคารพในการตัดสินใจของศาล แม่แม่ถือว่าศาลเป็นสถาบันที่สูงที่สุด ที่ทุกคนต้องพึ่ง ถ้าเราไม่พึ่งศาลแล้วเราจะพึ่งใครถูกไหมคะ ในเมื่อ คดีความของน้องจูนเนี่ยไม่ใช่ว่าแม่กับน้องสู้สองคนนะคะ คนไทยทั้งประเทศสู้กับแม่และน้องด้วย ให้กำลังใจแม่กับน้องมากที่สุด ฉะนั้นผลในการตัดสิน ในวันที่สิบสี่ธันวาที่ผ่านมา ผลออกมาแบบนั้นแม่น้อมรับค่ะ น้อมรับในคำตัดสินของศาล แต่ถ้าถามว่าความรู้สึกของแม่เป็นยังไง แม่ก็บอกได้เลยค่ะว่า น้ำตาของแม่มัน มันแทนความรู้สึกของ ของแม่แล้วก็ของน้องจูนแล้วก็ของคนไทยทั่วประเทศ
เมื่อสักครู่ผมถามน้องจูนถึงเงินชดเชยที่ได้มาหนึ่งล้านบาท ไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแน่นอนแล้วก็คงไม่สามารถเยียวยาความรู้สึก ของคนเป็นแม่ได้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตรงเงินเยียวยาหนึ่งล้านบาทเนี่ยแม่ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่า ศาลทหาร ไม่ได้เรียกเรียกเงินให้เรานะคะ อันนี้เป็นเป็นเพราะท่านทนายสงกรานต์ท่านแนะนำให้แม่ไปยื่นความแพ่ง ที่ศาลหัวหิน เรียกในการเยียวยานี้สิบล้านบาท แต่ทางฝ่ายนั้นคือเยียวยาเรามาหนึ่งล้านบาทซึ่งเราก็ต้องรับ หนึ่งล้านบาทถามว่าแม่เอามาทำอะไรบ้าง แม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่กับน้องจูนอยู่กับคุณยายคือแม่ของแม่ที่มีอายุแล้ว แม่เอาเงินตรงนั้นหนึ่งล้านบาทมาตัดบ้านที่อยู่ก็หกแสนกว่า และอีกส่วนหนึ่งที่เหลือก็คือดาวน์รถให้น้องจูนคันเล็กๆแล้วน้องจูนก็ผ่อนเดือนละ สามพัน ซึ่งเราเอาไว้ใช้ทำมาหากิน ค่ะ
ก็เกือบจะหมดละ
ใช่ค่ะ
ใช้กันแค่สองคน
เราไม่ได้เอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายไปเที่ยวหรือไปซื้ออะไรแต่เราเอาเงินตรงนั้นที่ได้ มาตัดบ้าน ซื้อรถ เราซื้อรถนี่เราดาวเยอะนะคะเราก็ดาวเกือบสี่แสนให้น้องจูนผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทเพราะเราถือว่าเราจะได้ขายของแล้วก็ทำมาหากินกัน
ครับ